สวัสดีครับผู้ชม วันนี้วันที่สิบสี่เนาะ กุมภา สองศูนย์ สองห้า วันแห่งความรัก ครับ วันนี้มา ก็ เหมือนรัก อย่างผมก็ รัก รักรักพี่น้อง ทุกคนเนี่ยรัก เกษตรเนาะเพื่อนก็ชอบทำการเกษตรเนาะก็เลยว่า วันนี้ อันนี้ อันนี้หว่านปุ๋ยได้สองสามวันแล้วก็ น่าจะเขียวชอุ่มแล้ว ที่ผมเคยถ่ายให้ พี่น้องได้ดู อันนี้ไก่นะ มันเป็นไก่เนื้อก็เลย เหมือน <laughs> ไม่รักไก่เราก็ต้องมาให้อาหารทุกวันนี่นะ ทำตัว อ่า พอดี ไอ้ ไอ้คอกตัวนี้เนาะ ไอ้มันมีตัวเมียกับตัวผู้เนาะมันกำลังไข่อยู่แต่ว่า อ่าพอดีมาชาวบ้านมันเข้าได้นะก็เลยมากัดกิน เหลือแต่ เหลือเหลือแต่ เหลือเหลือแต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีทั้งเป็ดเทศสองตัวเป็ดสามตัวแล้วก็ไก่ อ่า ไก่ตัวเมียกับตัวผู้สองตัวไข่ไข่วันละประมาณสองถึงสามฟองทุกวันผมก็ต้องเก็บมา เอาไป นั่นทุกวันนี่นะ พอดีให้อาหารพอดีในบ้านเขาขายพวก อ่าอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรพอดีมันมีน่าจะอิ่มแล้วนะ ก็เลยอาหารยังยังกองอยู่เลยอาหารตามสั่ง พอดีมันตอนเช้าก็ต้องมันมีเศษอาหารก็ต้อง ดีกว่าเราไป ไอเททิ้งขยะอะไรนี่มันเป็นมลพิษก็เลย เอามาให้เป็ดให้ไก่ดีกว่าอย่างนี้นะพี่น้อง อืม วันนี้ถ่ายให้ดูปลาจังหน่อยเนาะปลา ปลาก็หลายตัวอยู่เพราะ ผมก็สูบน้ำ จากแผงโซลาร์เซลล์เนาะ มันก็ มันก็มาเรื่อยๆน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืม น่าจะประมาณถ้าถ้าเราสูบเรื่อยๆอย่างนี้นะประมาณเดือนเดือนนี้ ผมว่าน่าจะเต็มนะน่าจะเต็มที่ดื่มเพราะน้ำ น้ำใน น้ำในที่นาก็น่าจะเกือบพอแล้วนะสูบอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะข้าวมันกำลังแต่งตัวแล้วไง นี่นะ อืม ที่จริงศาลานี่น่าจะเป็น อ่า ผมว่า อ่าอันนี้มันมันมันสี สีสีอะไรสี ไอสีสีม่วงโอ้สีสีม่วงแล้ว ว่าจะ มันมีสีชมพูอยู่น่าจะเอาสีชมพูมาทาอยู่ อ่าให้พอดีวันนี้เขา ทาสีที่บ้านไงก็เลยว่า อืมคือไอ้ พี่น้องที่ว่าเห็นมันระโยงระยางเนี่ยเนาะพอดี ไอ้ในบ้านก็อยู่พอดี ไอ้ตัวนี้ผม คือให้เข้าถังก่อนนะ ประมาณครึ่งหนึ่ง พอ พอมันเต็มครึ่งหนึ่งแล้วมันก็ล้นเข้าสระไงแต่นี้มันจะ ตอนนี้มันไอ้ฟังไอ้ตรงนี้มันไหลช้ามัน นี่ขนาด หาใช้สีแผงนะ มันมัน มันมันใช้หลายปีเลยเนาะมันน่าจะน่าจะตันน่าจะอะไรเงี้ยนะ ผมใช้สีแผงมันก็เลย อันนี้ แดดขนาดนี้มันยังไม่ทำงานเลยเพราะมัน ไอตัวตัวนี้มันจะเป็นรุ่นเก่าเนาะรุ่นเก่ามันจะ มันมันจะเป็นมีด้านเดียวถ้ารุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่คือตัวนี้ไง มันจะมีสองด้าน เนี่ยก็เลยก็เลยพ่วงหากันมันก็ยังไม่ มันมันหันไปทางนู้นแดดมันยังไม่ส่องมากไงก็เลยมันยังไม่ทำงานเนี่ยนะ แต่ให้พี่น้องได้ดู มันทำงานหรือยังเนาะ เจ็ดกว่าๆเลยน่าจะเริ่มแล้วแต่มันยังไหลลงไง ถังเก็บ เพราะเขา ต้องใช้น้ำทุกวันไงก็เลยมันต้องสำรองไว้ อืม พอดีผมก็ปลูกต้นไม้หลายอย่างเนาะ ก็เลยก็เลยช่วงช่วงหน้าแล้งมันก็ ตายมั่งอะไรมั่งช่วงหน้าฝนบางทีมันก็ ขนาดต้นลีลาวดีนะผมปีปลูกปีที่แล้วนะ เพราะว่าต้นต้นนี้มันมันทน ทนแล้งที่สุดแล้ว มันยังมันมันยังไม่รอดเลยพอดีมันผมก็ดีใจสะเอามาจากเออ จากตัวอำเภอเนาะที่เขา อ่า ให้เอาออกไงผมก็เลยเอามาปลูก ตอนนี้ ผมว่าสุดๆแล้วนะต้นลีลาวดีว่าปลูกง่ายไงผมมาเอาปลูกเลยไงเพราะมันก็ไม่ มันก็เหมือนว่ามัน อ่า พอเข้าหน้าแล้งไปเมื่อปีที่แล้วมันก็มันก็ มันก็ไม่รอดเงี้ยนะ อ่า ต้นไผ่ ต้นไผ่ก็ ต้นไผ่นี่แหละที่เขาทำทำกระท่อมครับ คิดว่า อ่า แต่ว่าที่หาต้นไผ่ที่ ไอ้ที่เขาหากันนะที่ ใน ในเฟซนิวที่เขานั่นน่ะ เหมือนอย่างนี้นะ ที่ผมเคยถ่ายให้ ดูเมื่อครั้งก่อน ไอ้หัวนี่มันจะ มันจะมันจะขึ้น โทษนะมันมันมันเหมือนมันจะขึ้นนี่มันก็ตัวนี้ขึ้นนี่มันจะขึ้นหากันอย่างนี้นะ ผมว่ามันมัน ผมว่าเป็นเป็นไอ้นั่นหรือเปล่าเขาทำหรือเปล่า เขาตัดต่อหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ <laughs> มันมันน่าจะยากที่ว่ามันขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นที่ว่ามัน อ่า อ่าคลิปตัดต่อหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะผมก็ไม่ไม่เข้าใจรายละเอียดในตัวนี้เห็น เห็นเขา อ่า เขาซื้อท่อนละหลายพันอะไรเงี้ยนะ มะม่วงเริ่ม เริ่ม ไอ้ต้นต้นนี้ก็ไอ้ออกดอกก็มีออกยอดก็มีก็มี โอ้ มันเริ่มออกอันนี้เนี่ย ที่ถ่ายให้ดูก่อนนี่ อันนี้มะม่วง ป่าเนาะพันลูก ลูกลูกอันนี้ลูกใหญ่พอสมควรลูกเท่ากำปั้นนะตัวนี้แต่ว่ามันยัง ไม่ลูกกลมๆถ้าเป็นมะม่วงป่ามันลูกมันจะกลมอย่างนี้นะ อันนี้อกร่อง อกร่องครับนี่ มันมีอกร่องมาต้นเดียว อกร่องมันใช่อกร่องทองอกร่องธรรมดามันก็เลยเป็นเป็นนี้ ตอนนี้แหละเป็นมะม่วงป่า พอดี เนาะมันไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็เลย ก็เลยมันเรื่องกล้วยมันก็ยังว่านะมัน เดี๋ยวก็จะว่างก็จะมา รดน้ำใส่ปุ๋ย มะม่วงป่ามันก็เริ่มอันปีนี้เริ่มออกดอกแล้วปีที่แล้วไม่ดอกนะปีนี้เริ่มออกแล้ว ใช่ คือ ผมเอา เอาน้ำบาดาลใส่ สองอันนะมีเพลงทางนู้นอันหนึ่งแล้วก็ทางนี้อันหนึ่ง นะ ทางนี้ก็ มะม่วงมันมันได้ความชื้นเนาะมันมันออกทั้งดอกทั้งยอดเลยเนี่ยนะ ก็ก็พูดถึงมะม่วงเนาะมันก็ มีประโยชน์หลายอย่างก็ถึงมะม่วงป่ามะม่วงกะล่อนก็ค่อยได้ เอ่อ เอ่อ มะม่วงบ้านเราเนาะมันจะดังตอนที่ อะไรนะนักร้องดังๆที่ว่า มะม่วง อ่าข้าวเหนียวมะม่วงใช่ใช่ ตอนนั้นมะม่วง <laughs> ขายไม่ทันเลยใครที่ใครเออถ้าพี่พ่อแม่พี่น้องถ้า อยากทำอาชีพเสริมหรือโอท็อปอะไรเงี้ยนะ ถ้าช่วงมะม่วงที่กำลังมะม่วง ออกออกลูกแล้วสุกอะไรเงี้ยนะก็ทำ อ่า มาทำมะม่วงอ่าข้าวเหนียวผมว่าขายได้นะ พอมีหน้าร้านผมก็มีมีมีที่ มีช่อมีที่ว่างมีที่วางขายอยู่ถ้าถ้าพี่น้อง อ่าอ่า